ก็สวัสดีกันด้วยครับฮัลโหผมเองนะครับโอเควันนี้ผมมาได้มาเล่นเกมครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านสมัครเน็ตกันนะครับเคสู้เชอเลว่าท่านผู้ชมทุกบ้านหลายคนอาจสมัครเน็ตไม่เป็นครับใช้เน็ตบ้านแต่เวลาออกไปนอกไม่มีเน็ตเค,คับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกันเลยครับเคถ้าจะไม่มีตังค์ครับ กดทักจันห้าสองสองสี่ถูกออกรับแล้วก็รอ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 เคนี่คร nope. ับสมัครใครที่อยากจะสมัครสมัครเน็ตต้องกดสามแล้วก็ส่งเคนี่ครับถ้าจะสมัครถ้าท่านจะสมัครหนึ่งวันก็กดกดสอง เราก็สองครับแล้วมันขึ้นมาอย่างงี้ครับหมอหมอสิบสี่บาทเน็ตไม่จำกัดเราสูงสุดสั่งไปสี่นานยี่สิบชั่วโมงหนึ่งวันครับสักสิบโมงก็สักเวลาสมมติเราสมัครเวลาตอนเช้าหกโมงใช่ไหมครับก็จะหมดพรุ่งนี้เวลาสิบโมงครับโอเคหรือหรือไม่แค่แปดโมงก็หมดแล้วครับถ้าพวกท่านจะสมัครก็กดหนึ่งแล้วก็ส iscilla, ่งมันก็จะมีข้อความให้เราแต่ควสมัครเวลาครับโอเค เลยไมหมครัะมาอยู่ได้เคมาเกสามเสำหรับคนที่อยากจะสมัครหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ให้กดเลขสามกระเทบแล้วก็เก้า สงสมัครหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็เก้าอีกครั้งครับเคแล้วก็เจ็ดครับแต่ว่าใครที่พันทำสำหรับสำหรับคนที่อยากสมัครหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ก็กดกรดิ 3, 9, ส่ 9, สามเก้าส่งเก้าแล้วก็ส่งเอาอย่างนี้เลยดีกว่า สามคนที่อยากสมัครหนอาทิตย์นะก็ให้กดดอกจันสามเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งครับแล้วก็ส่งครับแค่นี้และครับได้ครับโอเคควเข้าใจกแล้วนะครับถ้าไม่ละถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถไปย้อนกลับไปดูได้นะครับโอเคโอเคออกครับ ก็ไม่แรงแรงมากซะด้วยสิโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไ้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์นะครับถ้าชอบก็มายิดกด subscribe กันด้วยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ